แนะนำสุขภาพดีนะคะ สามสิบ บวก สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวกนะคะ หกสิบ บวก เราจะดูแลสุขภาพอย่างไรให้สุขภาพดี ไม่แก่ก่อนวัยอันควร ต้องได้สารอาหารครบนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเวลเนส ดูแลสุขภาพการออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลสุขภาพภายในนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของโปรตีนค่ะ ของครูสุนะคะมีทั้งหมด สาม ตัวนะคะ หนึ่ง โปรตีนชดเชยมื้ออาหารนะคะ เป็นโปรตีนเขาเรียกว่า lean โปรตีนนะคะ ตัวนี้สำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก แนะนำให้ทานตัวนี้นะคะ ซอยโปรตีนนะคะ โปรตีนถั่วเหลืองนะคะ ดูแลเรื่องกระดูกพรุน มีสารต้านมะเร็งเต้านม ป้องกันปัญหาวัยทอง เราจะลืมช่วงวัยทองของเราไปเลยนะคะ ตัวที่สามนะคะ เวย์โปรตีนนะคะ เวย์โปรตีน isolate ซึ่งตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายและคนที่ต้องการเติมกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อของคนเรานะคะ เมื่ออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อจะค่อยๆสูญสลายไปนะคะ ฟิตได้ตั้งแต่เด็กยันแก่เลยนะคะ ถามว่าแล้วคุณสุกินอะไรบ้าง ก็กินหมดทุกตัวละค่ะ แล้วแต่เมนูอาหารแต่ละวันนะคะ เหมือนเราไปทำอาหารเนี่ยเราก็มีเมนูหลากหลายใช่ไหมเมนูหลากหลายเหมือนกัน แต่วันนี้จะทานตัวนี้นะคะ ลีนโปรตีนกับคอลลาเจน เมื่ออายุมากขึ้นคอลลาเจนจะค่อยๆหายไปหายไปจึงทำให้มีริ้วรอยนะคะ ดังนั้นเราเติมคอลลาเจน เติมน้ำในข้อเข่าดูแลเรื่องของข้อต่อข้อเข่าไม่ให้เสื่อมเวลาเดินไม่ได้มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดูแลผิวพรรณแล้วก็กระดูกสองซองมาเขย่ารวมกันนะคะ ได้อาหารหนึ่งมื้อไปแล้วนะคะ อยากสวยอยากชะลอวัยทักมาได้เลยค่ะ